เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นมุมหนึ่งของสังคมอ่ะที่แบบว่าทำให้น้องๆเขาได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช่แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เหมือนได้ระบายความคิดได้ระบายอะไรลงไปในนั้นมันก็ออกมาเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งของแต่ละคน
เพราะตอนยุคสมัยพี่อะคอสเพลย์มันเป็นแค่งานอดิเรก พี่รู้สึกว่าแล้วมันมีเพื่อนๆหลาย ๆ คนอะที่ต้องเลิกทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบไป เพราะว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้ พี่ก็เลยอยากให้แบบว่าทุกคนอะสามารถทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบได้ โดยที่เราสร้างรายได้จากมันแล้วเราก็สามารถทำมันต่อไปได้ด้วย
รู้หรือไม่ว่าคอสเพย์จริงๆ นั่นคืออะไร คอสเพย์เป็นการผสมคำภาษาอังกฤษ ระหว่างคำว่า costume ซึ่งแปลว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และ play ที่แปลว่าการเล่น costume บวก play จึงแปลตรงๆ ว่าการเล่นเสื้อผ้า แต่นิยามที่ให้คำจำกัดความได้รับการยอมรับมากที่สุด คือการแต่งกายเลียนแบบตัวละคร โดยการเลียนแบบตัวละครจากการ์ตูนแอนิเมชัน เกม วงดนตรี นวนิยาย ศิลปิน ภาพยนตร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการแสดงออกถึงความรัก ความชอบในตัวละครที่ได้เลียนแบบนั้นๆ นอกจากจะเลียนแบบชุดแต่งกายแล้ว ยังอาจจะรวมไปถึงการเลียนแบบกริยา ท่าทาง บุคลิก และสวมบทบาทของตัวละครต้นแบบอีกด้วย ขั้นตอนต่อไปคือการหาเสื้อผ้าและวิกผมตามที่ตัวละครที่เราอยากจะคอส ซึ่งเราสามารถหาได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Shopee Taobao ร้าน pre-order ชุดคอสเพย์หรือการตัดชุดเอง ในกรณีนี้เพื่อนๆสามารถเลือกช่องทางที่ตัวเองสะดวกได้เลยครับ ต่อไปเราก็ต้องไปงานอีเวนต์เพื่อร่วมกิจกรรมโชว์ความเท่ของเรากันสักหน่อยใช่ไหมล่ะครับ แต่เอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าการคอสเพย์มีที่ไหนบ้าง เพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมได้รวบรวมช่องทางการติดตาม ข่าวสารตารางงานอีเวนต์มาให้เพื่อนๆแล้ว ไปดูกันเลย เว็บไซต์ Prop and OPS Fanpage โดยเว็บไซต์นี้จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับการคอสเพย์ไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นตารางคอสเพย์ทั่วประเทศ รูปภาพวิดีโอและอีกเพียบ Community Cosplay Thailand เป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการคอสเพย์เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารจากใน community นี้ได้เช่นเดียวกันครับ รับรองไม่ตกเทรนด์เอาละเมื่อเราพร้อมขนาดนี้แล้ว ได้เวลาลุกขึ้นไปแต่งตัว แปลงร่างเป็นตัวละครที่เพื่อนๆชอบ แล้วเราไปเที่ยวงานคอสเพลย์กันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MA LONG COS นะคะ แล้ววันนี้พบกับฟิล์มฟูจิค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะฟิล์มกำลังคอสเพลย์เป็นฮารุจิโยะซันสุจากเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ค่ะ และณตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่งานคอสเพลย์ ABC Event ณสถานีกลางบางซื่อค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปเจอกับใครทำอะไร หรือมีกิจกรรมอะไรสนุกๆรอเราอยู่บ้างนั้น เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ มาจากรายการ MA LONG COS นะคะคำถามแรกเลยนะคะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อหญิงค่ะ
คอสเพลย์มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ม.1 เลยค่ะ
โอ้ม.1 นะคะ
ไม่รู้กี่ปีเหมือนกัน
ครึ่งปีค่ะ
ครึ่งปีนะคะ โอเคค่ะ เรามีคำถามนะคะว่า ถ้าเลือกเป็นตัวละครที่ชอบได้หนึ่งตัวหนึ่งวันอยากเป็นตัวไหนจากเรื่องอะไรด้วยนะคะ เพราะอะไร
วันด้าละกันจาก วันด้าวิชั่น
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเรารู้สึกว่า character นางอ่ะมันดูคล้ายเรามาแล้วก็รวมถึง mindset แล้วก็จริตจะก้านนางด้วย
โอเคค่ะ
อันนี้คอสเป็นบาคุโกจาก My Hero Academia ค่ะ ชอบบุคลิกค่ะ
ค่ะมาจากรายการ MA LONG COS นะคะ รายการที่เต็มไปด้วยสาระของการคอสเพลย์ค่ะสอบถามกันเลยชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อมิวพิมพ์ค่ะ
ชื่อลูน่าค่ะ
ค่ะคอสเพลย์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ 3 เดือนค่ะ
3 เดือน
ประมาณปีหนึ่งพอดี
คำถามนะคะคือ จุดเริ่มต้นในการคอสเพลย์ของคุณเนี่ยคืออะไรคะ
ก็ เห็นคุณนานาคอสแบบว่าตัวละครที่ชอบอะไรอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากลองเป็นตัวละครที่เราชอบดูบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยได้มาคอส
โอเคค่ะ
เห็นเพื่อนคอสค่ะ แล้วแบบเอ้ยมันเท่ดีจังเขาแต่งหน้าสวยอะไรอย่างนี้ก็แบบเออลองคอสบ้าง
อะไรคะ
ครับ ชื่อแมนครับ
แมนค่ะคอสเพลย์มานานยังคะ
เกือบเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้ว โอเคค่ะ เรามีคำถามนะคะคำถามก็คือ
คือ
ถ้าเลือกเป็นตัวละครที่ชอบได้หนึ่งตัวหนึ่งวัน อยากคอสเป็นใครจากเรื่องอะไร เพราะอะไรคะ
ถามว่าถ้าเลือกคอสได้โดยที่แบบไม่ต้องมีขีดจำกัด เราอยากคอสเป็นโคโรเซนเซครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เราชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างครูที่ดีคนหนึ่งเลย แล้วเราก็เคยแบบไปลองฝึกพากย์อะไรเงี้ยเราก็เคยพากย์โคโรเซนเซมาก่อน ใช่ครับ อยากลองได้ยินเสียงหัวเราะของโคโรเซนเซดูไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ครับเนร
เหมือนมากๆเลยนะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ เดินทางไปชมพูทวีปเนี่ยต้องเดินทางสถานีไหนคะ
คือไม่ไปแล้วชมพูทวีปเนี่ย อยู่ไทยนี่แหละ ข้าวสารอย่างเงี้ยดีมากเลยรัชดาอย่างเงี้ยดีดี
การคอสเพลย์จริงๆแล้วสำหรับพี่อ่ะมัน พี่ก็มองว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่ง เพราะว่ามันมีการ craft มีการทั้ง craft ชุด craft prop craft wig หลาย ๆ อย่าง แล้วก็นอกจากนั้นมันเป็นการ express อารมณ์ผ่านตัวละคร ต่างๆ มันเหมือนศิลปะเลยครับ
คือตอนนี้พี่กำลังพยายามทำให้คอสเพลย์อะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าคอสเพลย์ สามารถทำเป็นอาชีพได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คอสเพลย์ full time แต่ว่าอาจทำให้เราสามารถสร้างรายได้จากคอสเพลย์ได้เพราะโดยที่แบบว่าเพราะตอนยุคสมัยพี่อะคอสเพลย์มันเป็นแค่งานอดิเรกพี่รู้สึกว่าแล้วมันมีเพื่อนๆหลายๆคนอะที่ต้องเลิกทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบไปเพราะว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้พี่ก็เลยอยากให้แบบว่าทุกคนอะสามารถทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบได้โดยที่เราสร้างรายได้จากมันแล้วเราก็สามารถทำมันต่อไปได้ด้วย
สำหรับคนคอสเพลย์ผมรู้สึกว่าเขาได้เอาตัวตนของตัวเองอ่ะอีกโลกหนึ่งออกมาได้เป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นในชีวิตจริงเราอาจจะรู้สึกเครียดกับงานหรืออะไรเงี้ยหรือเราแบบไม่สามารถที่จะเอาบางอย่างออกมาได้ อย่างเช่นบางคนไม่กล้าที่จะแต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่เขาสามารถที่จะเลือกมาคอสเพลย์แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของคอสเพลย์อย่างพื้นที่ตรงเนี้ยที่มีคนคอสเพลย์เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถออกมาเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นนะครับผมอยากเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้ที่เราอยากจะ cos ก็เป็นเหมือนกับได้เปิดโลกได้มาระบายได้มาแบบว่า คลายเครียดจากการทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็บางคนก็คือทำงานแล้วมีอายุแล้วก็มีแล้วก็มีเด็กๆน้องๆที่แบบอาจจะเครียดจากการเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยในการหาเพื่อนแล้วก็ มาสนุกกันครับ
มันเป็นมุมหนึ่งของสังคมอะที่แบบว่าทำให้น้องๆเขาได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช่แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เหมือนได้ระบายความคิดได้ระบายอะไรลงไปในนั้นมันก็ออกมาเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งของแต่ละคนด้วยใช่
ก็จบไปแล้วนะคะกับงานคอสเพย์ ABC Event ที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้นะคะ อิ่มอกอิ่มใจกันมากเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงของรายการอะไร เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ